ดีเจเพชรจ้าเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ปมคดี Forex สามดี แล้วพร้อมกับชี้แจงเงิน ห้าหมื่น บาท ค่าจ้างโปรโมทโชว์รูมรถ สืบเนื่องจากกรณีที่มีรายงานว่า ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ออกหมายเรียกพยานคดีฟอกเงิน Forex สามดี และพบว่ามีสองดาราชื่อดังมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงในคดีดังกล่าว ซึ่งก็คือฟิล์มรัฐภูมิ โตคงทรัพย์และดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนชัยโดยนัดหมายให้ฟิล์มรัฐภูมิเข้ามาสอบปากคำ ในวันที่ แปด สิงหาคม ส่วนดีเจเพชรจ้าได้ขอเลื่อนเข้าพบจากวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีเจเพชรจ้าเดือดจวกยับสื่อไร้จรรยาบรรณปั่นข่าวคดี Forex สามดี ดี เอส ไอ ลั่นดีเจเพชรจ้าฟิล์มรัฐภูมิต้องมาชี้แจงเองปมเอี่ยวคดี Forex สามดี ด่วน เปิดเส้นทางการเงินดีเจเพชรจ้าฟิล์มรัฐภูมิรับโอนจากอภิรักษ์ดีเจเพชรจ้าเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีของวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีเจเพชรจ้า พร้อมทนายความได้เดินทางมาที่ศูนย์ราชการ อาคารบีชั้น แปด กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบหรือกองคดีแชร์ลูกโซ่กรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อเข้าให้ปากคำในฐานะพยานครั้งที่หนึ่งในคดีพิเศษที่เศษ สี่สิบสอง ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกรณีความผิดฐานฟอกเงินและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องจากคดีฉ้อโกงแชร์ Forex สามดี เนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้พบหลักฐานเส้นทางการเงินจากนายอภิรักษ์โกดทิอดีตผู้บริหาร Forex สามดี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญที่อยู่ระหว่างรับโทษจำคุกในเรือนจำโดยได้มีการโอนเงินจำนวน ห้าหมื่น เข้าบัญชีธนาคารของดีเจเพชรจ้าเจ้าหน้าที่จึงได้ออกหมายเรียกเพื่อมาให้ปากคำพร้อมกับชี้แจงข้อมูลดังกล่าวและก่อนเข้าพบเจ้าหน้าที่ดีเจเพชรจ้าก็ได้เผยว่าวันนี้พร้อมชี้แจงเกี่ยวกับเงิน ห้าหมื่น บาทเป็นค่ารับจ้างโปรโมทโชว์รูมรถจำนวนหนึ่งภาพผ่านสื่อโซเชียลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี สองพันสิบแปด โดยมีคนอื่นติดต่อมาเงินรายรับจำนวนนี้มีการแจ้งสรรพากรถูกต้อง